สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับสู่เกม Jurassic World จริงๆแล้วมันคืออะไรเนี่ย อ๋อ มันคือเกม Jurassic World The Game อ้าว ยังไงเนี่ย มาครับวันนี้เราจะมาตีเจ้า ซอง T-Rex กันนะครับ T-Rex Gen 2 รู้สึกว่ามันจะมาทุกสัปดาห์เลยครับ ผมจะมาตีซ้ำมันอีกรอบนึง นี่ครับเจ้า T-Rex Gen 2 ของผม ถ้าเป็นไฮบริดจะได้ อ๋อ Indominus Rex Gen 2 นะครับ อยากได้อยู่ผมมีแต่ Gen 1 นะครับ ตอนแต่ Gen 1 ก็ผสมมาแล้วด้วย เมื่อกี้ผมอัดคลิปไปคลิปหนึ่งแล้ว ปรากฏว่าเสียงเอฟเฟกต์หรือเสียงของดนตรีมันดังไปนะครับ ตอนนี้ก็เลยปิดมันทั้งสองอันเลยครับ ฟังแต่เสียงผมแล้วกัน เพราะผมลงไปหลายคลิปแล้ว ลงแต่คลิปที่แบบไม่มีเสียงพูด ปรากฏว่าไม่มีคนดูเลยครับ แต่ถ้าเกิดมีเสียงพูดก็ไม่มีคนดูเหมือนเดิมครับ บ้าบอคอหมูย่างจริงๆ มาครับ เรามาเริ่มตีกันเลยดีกว่าครับ เมื่อกี้เราไปชม T-Rex Gen 2 กันมาแล้ว จัดไปจัดไป เมื่อกี้ผมใช้ Indoraptor ไป 4 ตัวเลยครับ เมื่อกี้ในการ ตีซองเมื่อกี้ นะครับแต่ยังเหลือสายพันธุ์อื่นอยู่ครับ ถึงมันจะเป็นตัวเก่งก็ตามอย่าเพิ่งเอาไปสิอย่าเพิ่งกดสิ โทรศัพท์ค่อนข้างจะช้ามากครับ ความจำเครื่องก็เยอะ อัดคลิปไปเยอะครับ แต่ไม่ได้พูด แล้วก็คนดูก็ หลักหน่วยนะครับ ตอนนี้ไม่ใช่หลักสิบนะครับ หลักหน่วย ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องใหม่ด้วยนะครับ ตอนนี้เพิ่งทำครับเพิ่งทำยังไม่มีเงินซื้อไมค์นะครับ ตอนนี้ใช้ไมค์แบบเพียวๆนะครับ ไมค์จากเครื่องนะครับ ไมค์ที่แถมมากับเครื่อง กล้องนี้ก็แถมมาจากเครื่องนะครับ เป็นการอัดหน้าจอมา มันจะฮีโร่ได้ยังไงเนี่ย ตัวกลางมันจะบางๆนะครับ ดูจะพลังน้อยๆแต่ก็เวล43อยู่นะ ผมจะใช้นกดีไหม ใช้นกไปแล้วกัน กินเนื้อตัวนี้ก็พอไหมเนี่ย สู้ได้ไหมเนี่ย ลองดู น่าจะไหวนะมา ขออภัยครับ ตอนนี้เป็นภูมิแพ้นิดหน่อย มา เริ่มกันเลย ตัวพี่ใหญ่นะพี่ พี่เปลี่ยนตัวไหม เปลี่ยนตัวไหมพี่เปลี่ยนตัวครับ เอาธาตุน้ำมาครับ เลือดน้อยแต่ damage แรง เรียบร้อยครับตีไปหนึ่งที เราก็สวนกลับเลยครับ รออะไรครับเนี่ย สวนกลับไปเลย ฟาดหางไปหนึ่งที หมุนตัวไปหนึ่งรอบ เรียบร้อยครับ สีสวย แต่ว่าเรียบร้อย พักไปแล้ว KO ไปแล้ว ธาตุพืชมา สะบัดหางสองทีครับ ทีเดียวสิ แต่มันใช้การโจมตีสองครั้ง มันเป็น stack หรือเปล่านะ มาครับ ชาร์จสองไปเลย กระโดดไปหนึ่งทีวับเข้าให้เป็นไงนะครับตัวใหญ่ล้มดังครับล้มไปแล้ว มาลูกพี่มา ลูกพี่ตัวสุดท้าย นี่มันคือบุรุษคนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ โอ้ย เหวี่ยงแขนสองทีครับเรียบร้อยนกเราลงไปนอนแล้ว เจ้าหัวโหนกลงมาแล้วว่าไงว่าไงเมื่อกี้ทำร้ายนกเราเหรอ ลุยไปเลย กัดสองทีสะบัดหนึ่งที เรียบร้อยครับ ทีมของคุณได้รับชัยชนะอีกแล้ว victory ครับ victory มา ปึ๊บ55 DNA ก็ดีนะ ดีกว่าไม่ได้อะไรมาเหลืออีก3ครั้ง มันเปิดฉากในตัวได้บางๆเหลือเกิน เราก็ต้อง ตัวบางเอาคืนเนาะ แต่2ตัวหลังนี่หนาใช้ได้นะครับเวล241กับเวล8มันเป็น gen 2นะครับอยากได้อยากได้ ผมจะสู้มันไหวหรือเปล่านะ ตัวสุดท้ายไม่อยากใช้เยอะเดี๋ยวมันจะเปลืองหรือเปล่า เจ้านี่นะกัน damage แรงนี่เผื่อไว้ มา เดี๋ยวผมต้องดูว่าตัวที่2มัน damage เท่าไหร่ damage แรงอยู่ ตีก่อนดีไหมหรือชาร์จก่อนดีตีไปก่อนแล้วกัน มา เจ้าคอยาวว่าไงครับ เปลี่ยนตัวไหมเปลี่ยนตัวมาครับ Gen 2ลงมาแล้ว Gen 2เรายังไม่ตีครับเราก็ชาร์จไปก่อนนะครับ Gen 2รู้สึกว่าจะสีอ่อนขึ้นนะมันจะเป็นสายพันธุ์เผือกหรือเปล่าไม่ใช่หรอกมันแค่สีอ่อนเฉยๆมา ตัว Gen 2นี่จะเลือดเยอะแต่ damage จะน้อยกว่า Gen 1นิดเดียวแต่เลือดเยอะกว่าพอสมควรอยู่ มันใช้4เหลือ1หรือเปล่านะ เมื่อกี้ผมดูไม่ทันผมว่าแต่มองมันผมยังไม่มีมันอยากได้อยากได้ <laughs> มา จะมาสู้ Gen 1เหรอ ดู damage เราก่อนโอเค2ทีตายอยู่มันน่าจะเหลือ1กันพลาดครับไปลุย มันป้องกันนะครับ bye bye ครับ Gen 1เราชนะไปแล้ว มา เจ้าบินได้งั้นเหรอไม่เป็นไรหรอก เราจะเกี่ยวเจ้ามาเอง ผมว่ามันน่าจะกันแค่2นะ ไม่รู้ว่าโจมตีไปเลย ฟับเข้าให้ครับเรียบร้อยทำไมไม่บินล่ะบินไม่ทันครับ มา โอ้โหดู เห็นเจ้าคอยาวแล้วท้อแทนครับ damage 200บ้าหรือเปล่าเนี่ย คุณ damage แค่200เนี่ยนะ bye bye เจ้าคอยาว ปึ๊บ แต่ปบดินครับแต่ว่าก็สะเทือนถึงนู่นนะครับเรียบร้อยครับเจ้าคอยาวเราพักผ่อนนะครับ เกมนี้นะไดโนเสาร์ยิ่งเก่งยิ่งเวลาพักผ่อนจะนานนะครับถ้าเราเอาไปใช้แล้วมันจะ cooldown นานนะครับเนี่ยผมเปิดดูก่อนว่าเหลืออะไรมั่ง cooldown เป็นวันนะครับเนี่ย นี่คุณจะหลับข้ามวันเลยเหรอครับเนี่ย ตัวเก่งผมจะเหลือน้อยขึ้นเรื่อยๆแล้วเราจะทำภารกิจสำเร็จไหมเนี่ย เราต้องใช้เงินซื้อดีเหลืออีก2ครั้งครับ ตัวนี้อะไรอ๋อตัวนี้ธาตุน้ำจะบางๆหน่อย น่าจะไหวอยู่เราจะปิดท้ายด้วยกินเนื้อ2ตัวน่าจะไหวอยู่ แต่ตัวแรกเราจะเอาอะไรไปเก็บมันดีล่ะ ต้องเป็นนกที่เลือดเยอะสักหน่อยเพื่อจะได้ให้ตัวกินเนื้อมันตีเรา2ครั้งนะครับ จากนั้นเราก็ รอบนี้เราจะพักเจ้าอินโดแล้วกัน เราส่งเจ้ากิ้งก่าไปแทน ยังไงดีเนี่ย กันพลาดแล้วกันครับลุยเลย มา <laughs> สวยงามครับตัวนี้ ผมมีแค่ร่าง3ครับร่าง4ยังไม่มีครับ เก็บดีเอ็นเอไม่ทันได้ซื้อครับซื้อตัวอื่นไปก่อนเรียบร้อย กิ้งก่าเราไปแล้วครับ แต่ผมว่ามีปีกเราก็ไม่น่ารอดเหมือนกันครับ ถ้าต่อไปเราจะตีมันดีไหมเนี่ย ตีมันเลยแล้วกัน ตีมันน่าจะไม่ตายแต่น่าจะเจ็บหนักอยู่ ไม่ damage ไม่พอชาร์จก่อนแล้วกันครับ กลัวตีแล้วมันจะ ไม่แรงพอ เป็นใจนะครับมันตี1ครับมันเหลือกันแค่1เท่านั้น เราต้องดูกันว่า คูณ3เรา6นะครับเราสวนไปอีก1ทีครับ มันไม่ป้องกันด้วย โอ้โหแล้วคุณเหลือแค่ธาตุพืชคุณจะมาสู้อะไรกับกินเนื้อของผมล่ะครับเนี่ย damage คุณแค่900เนี่ยนะ มาครับ ผมตีเลยแล้วกันคุณกันเท่าไหร่เนี่ย เรียบร้อยครับชนะอีกแล้ว สบายๆครับ ก็ไม่สบายเท่าไหร่ครับเพราะว่า ไดโนเสาร์เราหมดแล้ว ตัวเก่งเราใช้ไปเยอะมากครับ ต้องพัฒนาอีก ต้องเอาตัวเก่งมา พัฒนาต่อไปเพราะเราไม่พอในการใช้จ่ายแล้วตอนนี้ อีเวนต์เหลืออีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแต่ผมจะจบวันนี้นะครับ สบายครับมันมีกินพืชนี่คือแบบยิ้มนะครับ ถ้ามีกินพืชนี่คือคุณแบบเรียบร้อย เพราะตัวโหดเรานี่คือแบบ โหดมากโหดมาก ตัวไหนที่ damage อ๋อจะเป็นธาตุน้ำนี่ไง มันจะเปลี่ยนนกมาหรือเปล่านะไม่น่าเปลี่ยนนกหรอก เอา มาครับ อินโดแรปเตอร์เราครั้งสุดมันเป็นศึกครั้งสุดท้ายแล้ว ที่จะได้ T-Rex Gen 2มา เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เอาเจ้านี่ไปแล้วกัน เจ้าคอยาวเรา ไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่า ส่งไปก่อน เผื่อบางทีจบ2ตัวนะครับ ตัวที่3ไม่ต้องใช้งานครับเอาไป ยืนเฉยๆยืนไว้ก่อน ยืนขู่ก่อน ยังไง T-Rex Gen 2 bye bye จบไปครับ T-Rex Gen 2ว่าไงครับ มันเป็นสเตโกซอรัสหรือเปล่าเนี่ย สีสันช่างสวยงามเหลือเกิน แต่มันอยู่ทีมตรงข้ามเรา ฟาดหางไปหนึ่งที ฮ่าฮ่า อินโดบอกหวานครับหวาน2ทีก็พอ มีแค่2ทีนี่นะ ไปเลยฟับตะปบ1ทีเรียบร้อยครับ กลายเป็นหมูหันไปแล้ว มันตีผมตายเหมือนกันนะเนี่ยถ้าเพื่อนผมไหวหรือเปล่าเนี่ย งานเข้านะครับเนี่ย จะแพ้เอาหรือเปล่า ฟึบ ตายไหมตายไหม งานเข้านะครับ damage เราไม่พอนะเนี่ย ถ้ามันสวนเราก็ไม่ตายเหมือนกันครับ damage เราขาดไปหน่อยนึงนะครับ ฟึบ มันสวนเราตายหรือเปล่า ไม่น่าตาย จากตัวยืนกลายเป็นตัวสำคัญนะครับ ตัวพลิกเกมมาแล้ว มา เอ้ย ทำไมน้องตีพี่ไม่เข้าเลย ก็ธาตุผมแพ้ทางนี่นะ ก็แน่นอนอยู่ครับ เอากินพืชมาเหวี่ยงใส่นก ไปแล้วครับ ก่อแตกไปแล้ว bye bye เป็นไงครับตัวยืนครับ ยืนจริงๆด้วย ชนะแล้ว เรียบร้อยครับมาครับ T-Rex Gen 2นี่เป็นซองที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ถ้าเป็นของเดือนนี้น่าจะเป็นซองที่เดือนนี้มันวันที่เท่าไหร่นะ ซองแรกของเดือนนี้หรือเปล่า ปาครับ500 DNA ได้ตังค์ด้วยพืชไม่น่าเอามานะ มาแล้ว T-Rex Gen 2ครับ ปึ๊บเก็บไว้เก็บไว้ก่อน จะได้ใช้ในตาต่อไป เดี๋ยวเรามาดูว่าเราฟักอะไรกันบ้างครับ ผมปลดล็อกไป3รอบนะครับลุกขึ้นมาอีกแล้วเจ้า T-Rex Gen 2ของเรา มันคือเจ้ากองหรือเปล่า ในนี้มีแต่ สัตว์น้ำ3ตัว เต่า1ตัวปลา2ตัว แล้วก็มีงู1ตัว โอเคเลย2วันครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ